สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันเรื่องทองกับ GCAP นะคะ รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารการลงทุนทองคำไม่พลาดทุกโอกาสทองมองขาดทุกโอกาสการลงทุนค่ะ เรามาดูราคาทองคำกันนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยราคาทองคำนะคะ หลังจากคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยราคาทองคำก็ได้มีการเลือกข้างนะคะขึ้นมาทางด้านของฝั่งแนวต้านนะคะ แล้วก็ขึ้นมายืนเหนือบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญนะคะ เมื่อวานนี้ราคาทองคำก็ช่วงเช้านะคะ มีการเปิดตลาดขึ้นมาเนี่ยราคาทองคำนะคะ มีการขยับขึ้นไปเทสใกล้ๆบริเวณแนวต้านนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม เหรียญนะคะ แต่ยังไม่ผ่านจุดนี้ไปก็เริ่มที่จะมีแรงขายกลับเข้ามานะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามราคาทองคำยังไม่ได้หลุดแนวรับสำคัญ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญไปได้นะคะ เมื่อวานนี้เนี่ยลงมาได้แค่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปด เหรียญนะคะ เพราะว่ามีปัจจัยที่ยังคงเข้ามาหนุนนะคะ ในส่วนของราคาทองคำหลักๆเลยก็คงต้องเป็นในช่วงของคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาที่ทางด้านของคุณพาเวลนะคะ ได้มีการออกมานะคะ พูดนะคะ ออกแนวโดวิชนะคะ ก็คือได้มีการบอกว่าการปรับลดวงเงิน คิว อี จะเริ่มขึ้นในปลายปีนี้นะคะ แต่ การปรับลดวงเงิน คิว อี ไม่ได้เป็นการเร่งปรับอัตราดอกเบี้ยนะคะ ก็เลยทำให้ราคาทองคำมีการปรับตัวขึ้นมาค่ะ อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนุนหลักเลยนะคะ ที่ทำให้ราคาทองคำขึ้นมายืนเหนือบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญค่ะ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งก็คือในส่วนของการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์นะคะ ซึ่งสกุลเงินดอลลาร์มีการอ่อนค่ามานะคะ ณ ขณะนี้เนี่ยอยู่บริเวณ เก้าสิบสองจุดหกสาม แล้วก็การปรับตัวนะคะของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลเองเมื่อคืนนี้ก็มีการหลุดลงมาจากบริเวณ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ลงมาอยู่ที่บริเวณ หนึ่งจุดแปดเจ็ด นะคะ อ่า หนึ่งจุดสองแปดเจ็ด นะคะ ขออภัยนะคะ การอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์แล้วก็การปรับตัวลงมาของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลนะคะ ก็เป็นปัจจัยที่ยังคงหนุนนะคะ ให้ราคาทองคำนะคะ ยังคงมีแรงซื้อนะคะ แล้วก็มีการปรับตัวลงมา ในลักษณะของปรับตัวแบบมีขีดจำกัดอยู่นะคะ แล้วก็ยังคงยืนเหนือนะคะ แนวต้านเออแนวรับสำคัญ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญได้นะคะ แล้วก็ อีกสถานการณ์หนึ่งที่เราคงต้องจับตาดูนะคะ เพราะว่าสถานการณ์นี้อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่เข้ามาหนุนนะคะ ราคาทองคำได้นะคะ ในช่วงระยะเวลาก็คือสถานการณ์นะคะ ความตึงเครียดในอัฟกานิสถานนะคะ หลังจากที่ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ทางด้านของสหรัฐอเมริกาได้มีการนะคะปฏิบัติการโจมตีทางด้านอากาศนะคะ แล้วก็มีการปะทะแล้วก็ การ การเจอหน้ากันมากขึ้นนะคะ ก็เลยทำให้มองว่าสถานการณ์นี้เนี่ยเราคงต้องจับตารอดู เพราะว่าถ้าเกิดว่า เกิดสถานการณ์บานปลายขึ้นเนี่ยอาจจะส่งผลนะคะต่อราคาทองคำก็คือเป็นปัจจัยที่เข้ามาหนุนในส่วนของราคาทองคำแต่ถ้าเกิดว่าสถานการณ์นะคะไม่ได้มีการปะทะกันมากมาย ไม่ได้มีการ บานปลายมากขึ้นเนี่ยก็คงต้องกลับมาให้ความสนใจในส่วนของ เฟดแล้วก็ในส่วนของ Data ของ Economic ที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นั่นเองนะคะนี้ก็เป็นปัจจัยที่ยังคงหนุนนะคะในส่วนของราคาทองคำแต่ยังไงก็ตามนะคะในส่วนของราคาทองคำของไทยเนี่ยก็ยังคงมีปัจจัยที่เข้ามากดนะคะนั่นก็คือในส่วนของเงินบาทของไทยนะคะที่มีการแข็งค่าขึ้นมานะคะเนื่องจากหลักๆเลยก็คือการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์นะคะทำให้เงินบาทไทยนะคะมีการแข็งค่าขึ้นมาแล้วก็ สถานการณ์นะคะผู้ติดเชื้อของไทยเนี่ยเริ่มมีการปรับลดลงนะคะก็เลยมองว่า ไทยเนี่ยได้ผ่านจุดพีคของโควิด สิบเก้า ตรงนี้ไปแล้วนะคะเพราะว่า ผู้ติดเชื้อเนี่ยเริ่มที่จะมีการปรับตัวลดลงแล้วนะคะก็เลยมองว่า สถานการณ์เริ่มจะดีขึ้นแล้วก็ทางนโยบายของรัฐบาลเนี่ยก็เริ่มที่จะมีการเป็นการปรับนะคะมาตรการผ่อนคลายนะคะในส่วนของการรับมือของโควิดมากขึ้นก็มีความคาดหวังกันนะคะว่าเศรษฐกิจนะคะจะเริ่มกลับมาเปิดกันในเร็วๆนี้ก็เลยส่งผลให้ในส่วนของตัวค่าเงินบาทเองเนี่ยเริ่มที่จะมีการแข็งค่าขึ้นมานั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะคะที่ถือได้ว่าเป็นปัจจัยที่ลบต่อราคาทองคำนะคะในส่วนของราคาค่าเงินบาทนั่นเองนะคะ แล้วก็ ในส่วนของสัปดาห์นี้นะคะสิ่งที่เราต้องติดตามถือได้ว่าเป็นไฮไลท์เลยก็คือในคือในช่วงของวันศุกร์นะคะที่จะมีการประกาศตัวเลขนอนฟาร์มนะคะของของเดือนสิงหาคมซึ่งอันนี้คงต้องต้องติดตามเพราะว่าในส่วนของ ที่เราหวังไว้ว่าแจ็คสันโฮเนี่ยจะชี้นะคะในส่วนของราคาทองคำเนี่ยก็ถือได้ว่ายังไม่ค่อยชัดเจนมากนักนะคะราคาทองคำเนี่ยยังไม่ได้มีการเบรกกรอบใหญ่อย่างชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นความหวังของเราในสัปดาห์นี้จะอยู่ที่ตัวเลขการจ้างงานถือได้ว่า ค่อนข้างที่จะสำคัญนะคะเพราะว่าในการประชุมเนี่ยคุณพาเวลได้มีการพูดไว้ชัดเจนนะคะว่าถ้าเกิดว่าตัวเลขการจ้างงานเนี่ยมีการดีนะคะดีดีอย่างต่อเนื่องเนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งนะคะที่ช่วยในการตัดสินใจนโยบายทางด้านการเงินได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะนี่ก็คือสิ่งที่เราต้องติดตามคือคืนวันศุกร์นะคะมีการประกาศตัวเลขฝั่งแรงงานก็คงต้องจับตารอดูเป็นไฮไลท์ของสัปดาห์นี้นั่นเองนะคะแล้วก็วันนี้นะคะมีการประกาศในช่วงเวลาสองทุ่มค่ะเป็นดัชนีราคาบ้านนะคะตัวเลขเดิมอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ค่ะคาดการณ์รอบนี้มองว่าน่าจะมีการปรับตัวลดลงที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะคะถ้าเกิดว่าออกมาตามคาดเนี่ยก็มองว่าน่าจะส่งผลทางด้านบวกกับราคาทองคำนะคะแล้วก็ขยับไปในช่วงเวลา สองทุ่มสี่สิบห้า นะคะเป็น พี เอ็ม ไอ ของชิคาโกนะคะตัวเลขเดิมอยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดสี่ ค่ะคาดการณ์รอบนี้ก็มองว่าน่าจะมีการปรับตัวลดลงที่ หกสิบเก้าจุดแปด นะคะถ้าเกิดว่าออกมาตามคาดก็มองว่าน่าจะส่งผลทางด้านบวกกับราคาทองคำค่ะขยับไปในช่วงเวลาสามทุ่มนะคะตัวเลขสุดท้ายเป็นดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะคะตัวเลขเดิมอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง อ่า หนึ่ หนึ่งสองเก้าจุดหนึ่ง นะคะ คาดการมองว่าน่าจะมีการปรับตัวลดลงที่ หนึ่งสองสาม นะคะ ถ้าเกิดว่าออกมาตามคาดเนี่ยก็มองว่าน่าจะส่งผลทางด้านบวกกับราคาทองคำนะคะ วันนี้ตัวเลขสามตัวคาดการมองบวกหมดเลยนะคะ นักลงทุนคงต้องจับตารอดูในส่วนของหน้างานว่าตัวเลขจะออกมาตามคาดหรือไม่นะคะ แล้วก็ต่อไปค่ะ เราจะไปพูดคุยกันกับอาจารย์ปุ้ยนะคะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกราฟเทคนิคค่ะ ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะหลังจากที่คืนวันศุกร์นะคะ ราคาก็มีการปรับตัวขึ้นมาแล้วก็ณขณะนี้เนี่ยยังคงยืนเหนือบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญได้อย่างแข็งแกร่งนะคะ วันนี้อาจารย์มีมุมมองยังไงเกี่ยวกับราคาทองคำบ้างคะ
ครับ การทรงตัวของทองคำเนี่ยนะครับนะ ก็ก็ยังยังสามารถที่จะทรงตัวอยู่เหนือระดับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญได้ นะครับนะซึ่งก็ยังมองว่า เทรนด์ของทองคำนะที่เป็นขาขึ้นเนี่ย ระยะกลางระยะสั้นเนี่ยก็ยังดูแข็งแกร่งอยู่นะครับนะแล้วก็ เมื่อวานเนี้ยนะฮะมีแรงขายทำกำไรออกมานะฮะ สาเหตุของการเกิดแรงขายเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากปัจจัยทางเทคนิค นะฮะซึ่ง ให้ดูภาพประกอบในภาพที่สองนะครับนะจะเห็นว่า สัญญาณของ แมค ดีนะครับกับ ราคาทองคำเนี่ยนะฮะมัน เดินสวนทางกันนะครับคือพูดง่ายๆว่า ในขณะที่ราคาทองคำเนี่ยยังคงดีดตัวขึ้นขยับตัวขึ้นนะฮะแต่ว่า สัญญาณของ แมค ดี เนี่ยเริ่มปรับตัวต่ำลงต่ำลง นะครับนั่นบ่งบอกว่า มีสัญญาณที่เป็น bearish divergence นะนั่นคือพูดง่ายๆว่าอาจจะมีแรงขายทำกำไรระยะสั้นๆออกมานะครับ แต่ว่าการขายทำกำไรระยะสั้นๆนั้นนะครับ การปรับตัวลงก็ยังทำได้ไม่มากนะฮะเพราะว่าการปรับตัวลงหรืออ่อนตัวลงเนี่ยนะฮะก็ยังอยู่เหนือระดับเส้น uptrend นะครับซึ่งตรงนี้เรามองว่าเป็น ลักษณะของการ ย่อพักตัวมากกว่า นะครับนะเป็นการย่อพักตัวในแนวโน้มขาขึ้น ดังนั้นการเก็งกำไรในทิศทางขาขึ้นนั้น ยังสามารถที่จะทำได้อยู่ นะครับ นะแล้วก็ ราคาทองคำเนี่ยก็ยังไม่หลุดระดับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญลงมานะครับซึ่งซึ่งก็ยังถือว่าเป็นแนวรับจิตวิทยานะครับนะที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ นะแล้วก็ เมื่อวานนะฮะก็ลงมาทดสอบที่บริเวณแนวรับนะครับ ที่ใกล้ๆ หนึ่งพัน แปดร้อยสิบ เหรียญแล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อยห้า เหรียญนะครับซึ่งก็ถือว่าอยู่ในกรอบแนวรับของวันวานนี้อยู่ ดังนั้นเนี่ยวันนี้นะฮะวันนี้เราอาจจะเห็นลักษณะของการ rebound ขึ้นไป แต่ว่าการ rebound ขึ้นนั้นก็ก็ยังทำได้ไม่มากนะครับ เนื่องจากว่ายังมีสัญญาณของ bearish divergence ที่ยังคงทำงานอยู่ ดังนั้น ในช่วงนี้นะฮะเราอาจจะเห็นลักษณะของการ สวิงตัวนะครับหรือแกว่งตัวเนี่ยราคามันมันอาจจะ แกว่งตัวอยู่ในกรอบนะครับดังนั้น เราจะเห็นว่าในช่วงหนึ่งหรือสองวันนี้หรือใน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 ตลอดสัปดาห์นี้ ทองคำเนี่ย น่าจะทำมุมแคบลงแคบลงนะครับ นั่นหมายความว่าการทำมุมแคบลงที่เป็นในลักษณะที่เป็นกรอบสามเหลี่ยมในลักษณะ อย่างนี้นะครับ เป็นการเคลื่อนตัวเพื่อรอปัจจัยข่าวนะครับซึ่งซึ่งในรอบสัปดาห์นี้ก็น่าจะมี ปัจจัยข่าวในเรื่องของ ตัวเลขนอนฟาร์มนะครับแล้วก็ การจ้างงานของ เอ ดี พี นะครับนะซึ่งซึ่ง ตรงนี้นะฮะ ก็น่าจะ ทำให้ช่วงท้ายตลาดนั้นนะฮะมีความผันผวนเออขอโทษนะในช่วงท้ายสัปดาห์นะ ตลาดอาจจะมีความผันผวน นะครับส่วนในช่วงต้นสัปดาห์นี้นะฮะก็น่าจะเป็นลักษณะของการเคลื่อนไหวหรือเคลื่อนตัว แกว่งตัวเพื่อรอปัจจัยข่าวนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะฮะถ้าเราเล่นในกรอบที่เป็น แนวรับกับแนวต้านในช่วงต้นสัปดาห์นี้นะครับก็น่าจะสามารถที่จะ ทำกำไรได้นะครับ นะโดยมีกรอบแนวต้านนะครับนะฮะระหว่างวันเนี่ย แนวต้านจะอยู่แถวๆที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง เหรียญไปจนถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม เหรียญ นะครับในขณะที่แนวรับเนี่ยนะครับวันนี้เราขยับเข้ามาที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้า เหรียญ ถึง หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ นะครับโดยมีจุด stop loss นะครับหากราคาหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญลงไปนะครับ ให้นักลงทุนเนี่ยทำการ stop loss ออกไปก่อนนะครับนะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะหากรอบการเข้าซื้อให้ในครั้งถัดไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ ในช่วงหนึ่งถึงสองวันนี้นะฮะเราเราอาจจะต้องเก็งกำไรตามกรอบที่ให้ไว้ก่อน นะครับนะแล้วก็มีจุด stop loss ไว้นะก็เชื่อว่าอ่า น่าจะมีลักษณะของการ ย่อและก็ดีดตัวขึ้นไปนะครับก็น่าจะทำให้ ทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะครับ นะทีนี้มาดูในส่วนของทองคำ เก้าสิบหก จุดห้า ทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นั้นนะครับภาพรวมเนี่ยก็ยังเคลื่อนตัวในลักษณะที่เป็น uptrend นะเคลื่อนตัวตามราคา Gold Spot ของเมืองนอกนะครับ โดยมีกรอบแนวต้านอยู่แถวๆที่บริเวณ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นะครับไปจนถึง สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับอันนี้จะเป็นกรอบแนวต้านของสำหรับทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า ในส่วนแนวรับนะครับแนวรับก็จะมองในแถวที่บริเวณ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท ไปจนถึง สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อันนี้จะเป็นกรอบแนวรับสำหรับทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ ในเบื้องต้นก็ยังเชื่อว่า แรงซื้อนะครับแรงซื้อหรือสัญญาณของ ทองคำที่เป็นที่เป็น uptrend อยู่เนี่ยนะฮะ ก็ยังมีมากอยู่นะครับดังนั้นการ ที่ราคาย่อตัวลงมาเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าซื้อเพื่อเก็งกำไรได้นะครับ นะแล้วก็ในส่วนของแนวต้านนะครับ แนวต้านเนี่ยนะฮะถ้า หากราคามันขยับตัวเข้าหาแนวต้านจริงๆนะฮะ นักลงทุนอาจจะ มาสลับหน้ามาเก็งกำไรในทิศทางขาลงในรอบสั้นๆได้นะครับ แต่แต่ว่าการเก็งกำไรในทิศทางขาลงนั้นนะครับ ให้นักลงทุนเก็งกำไรในช่วงก่อนที่จะมีการประกาศ ตัวเลข non farm นั่นหมายความว่าก็สามารถที่จะเก็งกำไรในช่วง ต้นสัปดาห์ได้เท่านั้นนะครับสำหรับการเก็งกำไรในทิศทางขาลงนะฮะ นะแล้วก็เดี๋ยวเราคงจะต้องไปติดตามกันข่าวในช่วงปลายสัปดาห์กันอีกครั้งหนึ่งนะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ลักษณะแบบนี้นะครับน่าจะเป็นลักษณะการย่อเพื่อขึ้นต่อนะครับแล้วพอชนแนวต้านแล้วก็จะเกิดสัญญาณ bearish divergence ก็จะเกิดแรงเทขายทำกำไรออกมาเหมือนเดิมนะครับนะก็ฝากนักลงทุนนะครับคงจะต้องเก็งกำไรตามกรอบที่ให้ไว้นะครับเดี๋ยวจะมีความคืบหน้าอย่างไรนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับเราคงจะต้องมาติดตามทิศทางและก็แนวโน้มราคาทองคำต่อไปครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณอาจารย์ปุ้ยนะคะ โดยที่อาจารย์มองว่าวันนี้ราคาทองคำมีโอกาสที่จะ rebound ขึ้น test บริเวณแนวต้านนะคะ นักลงทุนท่านใดที่ซื้อมาแล้วเมื่อวานนี้นะคะ ก็ถือรอขึ้น test บริเวณแนวต้านส่วนท่านใดที่มือเปล่านะคะ รอจังหวะในการซื้อเนี่ยก็คงต้องรอจังหวะที่มีการย่อตัวนะคะ บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้า เหรียญตรงนี้เป็นบริเวณแนวรับ ถ้าเกิดว่าเคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณนี้ก็สามารถที่จะพิจารณาเข้าซื้อนะคะ เพื่อที่จะขึ้นไปทำกำไรค่ะ GCAP ให้ไว้ที่แนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม เหรียญถึงบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด เหรียญ ถ้าเกิดว่าเคลื่อนตัวเข้าใกล้แนวต้านตรงบริเวณนี้แล้วไม่สามารถทะลุไปได้ก็แบ่งขายทำกำไรออกไปนะคะ นักลงทุนสามารถลงทุนตามกรอบที่ทางด้านของ GCAP ให้ไว้ได้เลยนะคะ ส่วนนักลงทุนท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดในการซื้อขายหรือว่าเปิดบัญชีในการซื้อขายนะคะ สามารถที่จะติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ขึ้นไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม พบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีเป็นต้นไป วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ